สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมตี300นะครับในช่วงทำมาหาแดกนะครับวันนี้ก็กลับมากับรถ1คันนะครับที่เป็น SUV ขวัญใจลูกค้า300ทุกคนนะครับนี่ก็คือ BM X3 นะครับบอกเลยว่าสภาพนางฟ้าปีใหม่มือเดียวสวยสุดๆครับ วันนี้ก็อยู่กับรถ BMW นะครับ X3 คันนี้เป็นตัว 20D Highline นะครับเป็น X-Drive และก็สำหรับโฉมนี้เป็นโฉม LCI นะครับคันนี้รถปี 2016 นะครับออกห้างมือเดียวป้ายแดงสภาพนางฟ้ามากๆนะครับสำหรับคันนี้เป็นเครื่องยนต์แบบดีเซลขับ 4 นะครับเดี๋ยวต่อไปเรามาดูรายละเอียดของตัวรถกันนะครับสำหรับบริเวณด้านหน้าเนี่ยกระจังหน้าเป็นแบบ LCI แล้วนะครับตัวโคมไฟต่างๆเนี่ยเป็นแบบโฉมใหม่เรียบร้อยมาพร้อมไฟสปอตไลท์นะครับ park sensor รอบคันนะครับสำหรับบริเวณด้านหน้าหรือว่ารอยสีต่างๆเนี่ยคันนี้ยังสวยถือว่าริ้วรอยมีน้อยมากๆนะครับแต่ว่าถ้าทางเราตรวจเจอเราจะทำการเก็บงานให้ทั้งหมดนะครับต่อไปบริเวณด้านข้างนะครับคันนี้โลโก้บริเวณด้านข้างอยู่ครบนะครับ X-Drive 20D หรือว่าเป็นกิลทุกอย่างสันขอบต่างๆทุกอย่างสวยอยู่ครบนะครับ ขอบประตูไม่มีตกนะครับรอยเท่ากันหมด สำหรับล้อของ BM คันนี้นะครับก็จะได้มาเป็นล้อเดิมเลยเป็นโฉม LCI แล้วนะครับเป็นขอบ 18 ยางเนี่ยพอใช้งานนะครับยางปี 17 ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในกันต่อนะครับ สำหรับคันนี้นะครับซอกประตูภายในหรือว่า scuff plate ต่างๆเนี่ยสติกเกอร์อยู่ครบ ไม่มีถอดขยับหรือว่าเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นนะครับในส่วนของตัวภายในเนี่ยคันนี้ก็จะมาเป็นโทนสีดำตัดน้ำตาลนะครับส่วนบริเวณเบาะก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับสามารถ memory ได้2จุดนะครับสำหรับคันนี้นะครับก็เป็นพวงมาลัยแบบ3ก้านมี multifunction นะครับแล้วก็มี paddle shift คันนี้เพิ่มเติมมี Cruise Control เรียบร้อยแล้วนะครับ ปุ่ม multi ข้างขวาเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนโหมดมัลติมีเดียได้นะครับสำหรับคันนี้เป็นกุญแจแบบ keyless เรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้นะครับมีไมล์สะสมอยู่เพียง 103,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับน้อยมากๆถ้าใครหารถสักคันเนี่ยคันนี้แนะนำเลยครับบริเวณด้านในอะไรต่างๆเนี่ยทุกอย่างสวยอยู่ครบนะครับสำหรับมัลติมีเดียหรือว่าแอร์ต่างๆคอนโซลตรงกลางนะครับคันนี้เป็นแอร์ออโต้นะครับสามารถปรับแยกซ้ายขวาได้นะครับ คันนี้มี iDrive แล้วก็จอตรงกลางเนี่ยเป็นจอใหญ่เรียบร้อยนะครับมัลติมีเดียที่รองรับเนี่ยทั้ง USB AUX Bluetooth สามารถต่อได้หมดนะครับเพิ่มเติมพิเศษ ปุ่ม iDrive เนี่ยตรงบริเวณด้านบนนะครับก็จะเป็น touchpad ด้วยนะครับเราสามารถตั้งค่าหรือว่าปรับการใช้งานจากโหมด touchpad ตรงนี้ก็ได้นะครับ ส่วนบริเวณเกียร์คันนี้เป็นหัวเกียร์แบบ LCI เรียบร้อยแล้วนะครับก็มี Tiptronic มีโหมดการขับขี่กันลื่นนะครับแล้วก็เบรกมือคันนี้เป็นแบบไฟฟ้าแล้วนะครับมีกล้องติดรถยนต์เพิ่มเติมนะครับเป็นของ add-on มาจากศูนย์ BMW เลยนะครับก็เป็นกล้องบันทึกทั้งหน้าและหลังนะครับไปต่อไปเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของบริเวณห้องโดยสารด้านหลังนะครับสำหรับบริเวณห้องโดยสารด้านหลังนะครับขอบประตูหรือว่าขอบยางต่างๆเนี่ยทุกอย่างยังสวยสมบูรณ์อยู่นะครับพอเข้ามาด้านในเนี่ยบริเวณช่องด้านหลังเนี่ยครับก็จะมีแอร์สำหรับด้านหลังปรับแยกซ้ายขวาด้วยนะครับเบาะด้านหลังนะครับเหมือนไม่มีใครนั่งมาเลยเพราะว่าฟองน้ำทุกอย่างเนี่ยยังสวยนะครับแล้วก็ ผิวเบาะต่างๆเนี่ยยังสมบูรณ์อยู่นะครับ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูบริเวณในส่วนของฝาท้ายกันนะครับสำหรับบริเวณส่วนด้านท้ายนะครับ ก้านปัดน้ำฝนทุกอย่างเนี่ยไม่มีสีลอกเลยนะครับ สีทุกอย่างยังสมบูรณ์ดีนะครับ โลโก้ BM โลโก้ X3 ทุกอย่างอยู่ครบนะครับ ไฟไม่มีแตก ไฟเบรกดวงที่ 3 ยังสวยสมบูรณ์อยู่นะครับ บริเวณฝาท้ายนะครับ จะเป็นแบบไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถเปิดและปิดออโต้ได้เลยนะครับ ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังเนี่ยค่อนข้างใหญ่ทีเดียวนะครับ สามารถวางสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะนะครับ มาพร้อมกับแผ่นกันสัมภาระด้านหลังนะครับ เม็ดอาร์ครอยดอดหรือว่าซอกในรอยน็อตฝากระโปรงต่างๆเนี่ยสวยนะครับ ไม่มีการถอดขยับหรือไขแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้ากันนะครับ สำหรับบริเวณเม็ดอาร์ครอยดอดรอยประกบน็อตต่างๆเนี่ยยังสวยนะครับ นี่ไม่มีการถอดขยับมาแม้แต่นิดเดียวเลย เจ้าของเก่าดูแลรักษาค่อนข้างดีนะครับ ชิ้นส่วนอะไหล่กระปุกน้ำหรือว่าฝาต่างๆเนี่ยทุกอย่างอยู่ครบนะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์แบบ Twin Power Turbo นะครับ เครื่องยนต์เดิมของ BMW เลย คันนี้เป็นดีเซลนะครับ แผ่นกันความร้อนสายต่างๆ ถูกเก็บเรียบร้อยดีนะครับ สติกเกอร์มอกทุกอย่างอยู่ครบนะครับสำหรับ BMW X3 20D X-Drive Highline คันนี้นะครับ เปิดราคาอยู่เพียง 1,490,000 บาท เก็บงานให้ทุกอย่างนะครับ สีภายในถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับ แล้วก็นอกเหนือจากนี้ยังมีขัดสีเคลือบแก้ว สปาห้องเครื่องสปาภายในนะครับ แล้วก็ยังแถม warranty ให้อีก 1 ปี 20,000 กิโลนะครับสำหรับ 300 การาจเรานะครับ ยังการันตีรถคันนี้และรถทุกคันนะครับ ว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือเป็นรถตัดต่อผิดกฎหมายทั้งสิ้นนะครับ ถ้าสมมุติลูกค้าเกิดพบเจอนะครับ ทางเรายินดีซื้อคืนเต็มตามจำนวนที่ท่านซื้อไปนะครับ แถมค่าเสียเวลาค่าตกใจอีก 200,000 บาทนะครับ สำหรับ BM X3 คันนี้ถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0852504444 นะครับ หรือว่า Line Official ของ Showroom นะครับ @300_garagelife นะครับ ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนนะครับ วันนี้ขอฝากเจ้า BM X3 คันนี้ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บอกเลยหา SUV สักคัน คันนี้ไม่ผิดหวังครับ